สินค้าบริโภค ยินดีต้อนรับสู่บริษัทสุรพลฟูดส์ จำกัดมหาชน แหล่งรวมผลิตภัณฑ์ บริโภค คุณภาพสูง ครับ ที่นี่เรามีสินค้าให้ท่านเลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นขนมจีบ ขนมจีบหมูเสียบไม้ ขนมจีบปู สูตรพรีเมียม ขนมจีบหน้าปู สูตรยอดนิยม ขนมจีบหยก ขนมจีบไก่สูตรยอดนิยม ขนมจีบสองสหาย ขนมจีบปลาสูตรยอดนิยม ขนมจีบยากูซ่า สูตรยอดนิยม ขนมจีบไก่โนริ ขนมจีบสาหร่ายไส้ไก่ สาหร่ายยัดไส้ไก่ เกี๊ยวกุ้งติ่มซำ ปลาสะบัดลาย ปลาม้วนใส่ไก่ เกี๊ยวกุ้ง มีให้เลือกมากมาย หรือไม่ว่าจะเป็นซาลาเปา ซาลาเปาครีม ซาลาเปาหมูแดง ซาลาเปาหมูสับ ซาลาเปาครีม ซาลาเปาเผือก ซาลาเปาถั่วดำ ซาลาเปาถั่วแดง ซาลาเปาหน้าไก่ ราชวงศ์ สูตรยอดนิยม ซาลาเปาไก่เทริยากิ สูตรยอดนิยม เราก็มีให้เลือกครับ หรือว่าจะเป็นของทอดเราก็มีให้คุณเลือกมากมาย อาทิเช่น ทอดมันกุ้ง กุ้งผ้าผีเสื้อชุบเกล็ดขนมปัง กุ้งชุบแป้งขนมปังป่น ฟิชสติ๊ก หอยเชลล์เทียมชุบเกล็ดขนมปัง เกี๊ยวซ่าญี่ปุ่น ไส้หมู เกี๊ยวซ่าไก่ เกี๊ยวซ่าผัก เกี๊ยวซ่าไก่ กุ้ยช่าย สุดยอดนิยม ปอเปี๊ยะเจ ปอเปี๊ยะกุ้ง ซาโมซ่า ผัดผัก ถุงทอง ไส้กุ้ง ไก่คาราเกะ นักเก็ตไก่ หมึก กล้วย หั่นแหวคลุกแป้ง หัวหมึก กล้วยคลุกแป้ง เนื้อปลาเก๋า สไลด์ คาราเกะ มันฝรั่ง เส้นเล็ก มันฝรั่งเส้นใหญ่ เรามีให้คุณเลือกมากมายเลยครับ หรือว่าจะเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารอื่นๆ ก็เช่น กุ้งขาวแกะเปลือกไว้หาง กุ้งขาวแกะเปลือกถอดหาง กุ้งเทมปุระ วานาไม กุ้งต้ม กุ้งต้มตัวตรง กุ้งซูชิ ปลาแซลมอน ปลาไหลย่างซีอิ๊ว ปลาแพนกาเซียสคอลี่ หรือจะเป็นเนื้อปลาเก๋าแล่ เราก็มีให้คุณมากมายครับ เพียงแต่คุณติดต่อเราที่บริษัทสุรพลฟูดส์ จำกัดมหาชน ศูนย์สอง เจ็ดสี่ห้า หกสองเจ็ดศูนย์ รับรองท่านจะได้สินค้าคุณภาพ ตามที่ท่านต้องการครับ